นี่ไงอยู่ข้างๆไง
ไหนอะ
เขาได้ไหมเขาได้ไหม
เนี่ยเนี่ยเข้าได้เข้าได้เข้าได้ปะ
เขาได้ไหม มาเขาได้ไหม
เข้าได้ปะ
มาเลยนิดนึง
มิงเข้ามา
ใครเหยียบใครเหยียบ
ไอ้จับ
ใครเหยียบกับผม
มีคนกันซีน
มีคนจะตีน
ครับ
อ่า
อ่ะ
ซึ่งทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวในวันนี้ด้วย
บ่าวสาวเหมือนแต่งงาน
ครับผมก็ขอบคุณที่มาในงานแต่งอะไรอ่ะ
อ๋อเหรออ่า
อ่ะยังไงยังไงบอกว่างอนกันสองวันอะไรคืออะไร
อ่ะเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างกัน
ครับก็ก็ คือหนูก็เป็นคนที่แบบเป็นเหมือนคนอายุเยอะแหละก็อาจจะไปงี่เง่ากับเด็กเจนซีหน่อย ประมาณนั้นครับผมก็ หนูก็ง้อเขาสิ
อ้าวแต่สิ่งที่เราโพสต์เราให้เขาง้อเรา
<laughs> ไม่ไม่ใช่คนละคนนั้นเพชรจ้าหรือเปล่า
อ๋อจำผิด
ไปดูอะไรมาเดี๋ยวตีตายอีจะบ้า
แต่ว่าติดตามกับทำไมมันเกิดจากสาเหตุอะไรคะน้องหนู
อ่า สาเหตุจริงเหรอสาเหตุจริงๆก็คือเรารู้สึกเราเราเราติดแฟน
เออ เออ
แล้วพอเขากลับบ้านไปหาแม่แล้วก็แบบว่า
งอน
ทำไมทำไมไม่คุยกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปงี่เง่าใส่เขาว่าอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ไม่มีอะไร
เออ เออเออเป็นไงบ้างพอเจอสถานการณ์งานกับพี่โก๊ะนี้เราต้องยังไงบ้าง
ตอนนั้นเหรอคะ
ใช่ใช่
ตอนนั้นแบบอารมณ์อารมณ์มันไปก็เลยแบบอยากเลิก
ยังไงยัง
อารมณ์ไปคืออยากเลิกเลยเหมือนกันด้วย
ใช่แต่ว่าพอไปคุยกับที่บ้านแล้ว เริ่มแบบปรับความเข้าใจก็ก็กลับมาดีอะ
คือมันมัน
แต่
มันงี่เง่าขนาดไหนความแบบไม่ฟังของเขานะตอนนั้น
อะไรนะคะ
ความความไม่ฟังของเขาที่แบบว่า
เขาถามว่าบีงี่เง่าแค่ไหน
อยากจะเลิกอะไร
โดนเงาเยอะอยู่ค่ะ แต่ <laughs> ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะปรับเขาพยายามปรับให้
แต่จริงๆตอนนั้นเหมือนตัวไปไปไม่เองก็คือแบบว่าไม่เอาแล้วกับผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ไม่ตอนนั้นไม่เอาเลย
แล้วทำไมใจอ่อนกลับมาล่ะ
ตอนนั้นมันเหมือนจะเป็นประจำเดือนแล้วลมณ์มันเหวี่ยง
<laughs>
อ๋อต่างคนต่างโควิด
หนูก็ประจำเดือนมาหนูก็เหวี่ยงไง
เออ
นางก็มาเหมือนกันต่างคนต่างประจำเดือนมาก็เหวี่ยงใส่กัน
อ่า
แล้วหลังจากนี้ต้องทำยังไงต่อไปถ้าเกิดมันมีความงี่เง่าอะไรเกิดขึ้นมาอีกล่ะ
เออมันตกลงกันยังไง
ไม่หนูว่าหนูว่าคุยกันเพราะว่าจริงๆแล้วหนูคุยกับพี่ชายเขาพี่ชายเขาพี่ละเนี่ยคือแก่กว่าหนูอ่าปีนึง แล้วเราคุยกันแบบ แบบแบบแบบผู้ใหญ่อ่ะ
อ่า
พี่ละก็บอกว่าถ้ามีอะไรอย่าไปอย่าเพิ่งไปพูดลงโซเชียล
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือหนูเข้าใจหนูเข้าใจมิ้นแหละหนูเข้าใจแต่นี้ก็ ก็ก็รับปากกับกับพี่ละทั้งใบมิ้นรับจากกับพี่ชาย
เออ
และหนูก็รับปากกับผู้ผู้ปกครองเขาเหมือนพี่ละอย่างเงี้ยก็ว่าเออถ้ามีอะไรก็คุยกัน
อย่างช่วงวัยมันมีผลไหมครับกับการคบกัน
เออ
ไม่มีเลย
ไอ้สำหรับหนูเนี่ยไม่มีต้องถามเขา
ไม่ไม่มีเลย
ยังไงบ้างยังไงบ้างเรา
ไม่ต่างเลย
เขาเขาเหมือนเด็กเหรอ ไม่ต่างอะไปมินไม่ต่างคือยังไงลูก
ไปมีพูดเลยลูกทำไมเขาเป็นไงเราล่าสุดเราพูดได้เลยว่าเขาเป็นยังไง
เรื่องอายุไม่ไม่เกี่ยวเลยค่ะรู้สึกว่าอยู่ด้วยกัน
ก็ หนูงองแงงมากกว่าอีก
ได้
ใช่
เอาจริงๆหนูเป็นเหมือนเหมือนหนูงองแงง
เออเออ
แล้ว
เออ
พอเขาจริงจังก็จริงจัง
เออแล้วข้างหน้าเรามีแบบเส้นตายหรือ
เออ
deadline ถ้าเกิดเขายังมีอย่างนี้อีกเราไม่เอาละห้า
มีมีคุยกันแล้วค่ะว่าจะเป็นแบบครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอ่ะครั้งที่สามพอนะ
เออเออรู้สึกไงบ้างเขาติดเรามากเพราะว่าพี่โก้เป็นคนติดแฟนให้
อ๋อ
แต่ช่วงนี้หนูเริ่มติดเขาแทนแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะทำไมอะ
เลิก <laughs> รักเขานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่โก้รู้สึกไงหลายคนค่อนข้างที่จะเชียร์ความรักครั้งนี้ของเราแบบว่า
เกิดอะไร
ก็ขอบคุณละกันขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่เชียร์ ครั้งนี้คือหนูก็อยากให้มันเป็นรักครั้งสุดท้ายเนาะ ก็มีอะไรก็บอกเขาแหละว่าท่านไม่พอใจเลยหนูก็ค่อยบอกแล้วกันเพราะว่าคนแก่ก็จะปรับให้
เออ
เพราะว่าหนูรู้สึกว่า คือเขาเรียกอะไรอ่ะขบวนสุดท้ายแล้ว
เออ
ถ้าถ้าไม่สมหวังครั้งนี้ก็ ก็ไปอย่างอื่นแล้วนะจะบอกให้นะ
เอ
อ่
อใส่
พี่
า
พี่โกมองไปขนาดไหนมองไปว่าแต่งงานอีกครั้ง
อุ้ยให้น้องเรียนจบก่อนน้องยังเรียนอยู่ครับน้องยังเรียนอยู่น้องยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยังเพิ่งอยู่ปีหนึ่ง
เออ เออ
อยากให้น้องโฟกัสเรื่องเรียนก่อนเลยอันดับแรกคือเรื่องแต่งเรื่องอะไรเนี่ย ยังไม่ยังหนูคือหนูหนูพร้อมอยู่แล้ว
เออ
หนูคือหนูรู้สึกว่าหนูหนูพร้อมที่จะมีครอบครัวแต่ว่า ต้องให้น้องพร้อมก่อนให้น้องจบก่อนครับ
อืม
แล้วแสดงว่าพี่โก้คบกับน้องก็แจ้งให้น้องทราบเลยว่าพี่มาจริงจังไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้แบบว่า
ตั้งแต่วันแรกเลยถามเขาดิ
เขาแจ้งไงบ้างไปมีเล่าฟังนี้เวลาตอนเขามาจีบเราอ่ะเขาแจ้งเราว่า
คบกับพี่นะ ตอนแรกหนูปฏิเสธด้วย
เออเออเออ
ไม่คบ
เออแล้วอะไรที่ใจอ่อนนะลูก
ก็ ตอนแรกเราไม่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 เหมือนเขาคุยเขาว่าคบของเขากับคบของหนูมันไม่เหมือนกัน ตอนแรกเขาอยากจะคุย
คือ คือเด็กสมัยเนี้ยคนคุยกับคนคบไม่เหมือนกัน
เออ
คนของเราเนี่ยคือคนคบก็คือคุยถูกป่ะรุ่นเราอ่ะคบก็คือคุยกันแต่เด็กรุ่นนี้คือคุยกูคุยกี่คนก็ได้
คนคุย
คบคือคบคนเดียว
เออ
ขอขอคบกันไหมไม่เอาไม่คบอ้าว
อ่า
อะไรวะ
เอออ่า
อันนี้เราสกิเรา
อะไรอย่างเงี้ย
skinship หรือว่าเราหึงไหมหรือว่าเพราะด้วยความที่น้องแบบว่าปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่หนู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 ถามว่าคนเรามีแฟนก็ต้องห่วงแฟนอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเปิดอีกอิสระคือเราคุยกันแล้วว่า เด็กเจนเนี้ยถูกป่ะเขาก็อยากแต่งตัวคือเมื่อก่อนวันเนี้ย
อ่ะตอนแรกมีมี
แฟนจะมาแต่งตัวอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
อ่าอ่าอ่า
มีทะเลาะกันเรื่องแต่งตัวอยู่
อันนี้เออหนูแบบเบาหนูละหนูลดลงมาโอเคไม่เป็นไรโอเคโอเคโอเค
อ่า
เออ
โอเครู้สึกว่าเอ้ยเด็กเจนนี้มันก็ต้องแต่งตัวต้องห่วงสวยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่าแล้วพี่โก้ต้องปรับตัวไงให้เข้ากับเขา
ไม่ต้องปรับก็ทำตัวให้เด็ก
ทำตัวให้เด็กแล้วจ้า
อ๋อหนูทำไมไม่เด็ก
ตอนนี้ดูอายุเท่าไหร่ตอนนี้ดูอายุเท่าไหร่ตอนนี้เราดูอายุเท่าไหร่
อะไรนะหนูยี่สิบหก
เ
เออ
เอง
ออห่างกันห้าปี
เอาโกแล้วอ่ะกับกับความรักครั้งนี้ที่บ้านเราแม่เราว่ายังไงบ้าง
หนูพาเขาไปหาแม่ครับ
เออ
แล้วหนูก็ไปหาแม่เขา
เออ
ทางบ้านเขาว่าไง
ทางบ้านทางบ้านเราอ่ะเขาเปิดเปิดรับไหม
จริงๆบ้านเราเนี่ยนะแม่หนูบอกเลยว่าไม่ว่าหนูรักใครแม่ก็รักด้วย
เออ
เพราะสุดท้ายแล้วแม่เคยพูดกับหนูว่าเดี๋ยวแม่ก็ตาย คนที่อยู่กับหนูหนูต้องเป็นคนเลือกเองครับ
อ่า
ทางครอบครัวหนูรักรักเขามากเลย
อ่า
เขาไม่ได้กังวลนะว่าอ่ะคนนี้เคยแบบว่าผ่านเอ่อการมีครอบครัวมาแล้วหรืออะไรเขาคุณแม่เราเขาโอเคเราเลย
แม่รักมากเลย
อุ้ย เข้าทางแม่
ยายยายถึงขนาดไปไปบนหลวงพ่อโสธรอ่ะ
ว่า
ยายรู้ว่าไอ้มิ้นบอกเลิกหนูยายไปบนหลวงพ่อโสธรบอกว่า
จ้า เลิกกัน
อยากให้ดีกัน
ขอให้กลับมาดีดีดีกัน
โอ้ย
โอ้
ยาย
เออ
ยายเขาหรือยายเรายายเขา
เอ็นดูยายเขาสิ
ได้เขา
เขาไปร้องลิเกให้ฟังแม่จะชอบ
เออ
อ่าสุดท้ายแล้วขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานเรา
อ่ะ
ก็ขอบคุณนะฮะอะไรอ่ะ
ก็เห็นถือดอกไม้ไง ขอบคุณด้วย
โอเคขอบคุณค่ะ
เออโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่เชียร์ในความรักครั้งนี้ครับผมอ่ะ
ถ่ายรูปกันลูกถ่ายรูปกัน โก๊ะโก๊ะมาทางนี้หน่อยโก๊ะเขาอยากมาทางนี้
โอเค
ขอบคุณครับพี่โก้ โอเค เดี๋ยว พี่ขอกล้องนี้นะสองคนกล้องนี้ก่อนนะคะกล้องหนึ่งสองสาม
อ่า